ซึ่งอีกสักประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะได้ เคลื่อนบริวารพระกฐินไปที่พระอุโบสถ
บอกว่าบัตรบอกประมาณทอดกฐินด้วยอยู่
ประกอบพิธี ดังนั้นในช่วงนี้ ท่านสาธุชน คนดีผู้ใจบุญทั้งหลาย ผู้มีความประสงค์ จะร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน แด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาสณพระอารามหลวงวัดนิมมานรดีก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขึ้นมาที่ด้านบนศาลาซึ่งยังเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะได้ประกอบพิธีอันสำคัญ ซึ่งในปีนี้นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่า คุณแม่ชูศรีสุขสวัสดิ์รัตนานะครับ เป็นผู้ ขอพระราชทานผ้าพระกฐินเพื่อน้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาส นับว่าเป็น มงคลยิ่งเรียกว่านับว่าเป็นกุศลยิ่งในการถวายผ้าพระกฐินร่วมกันในครั้งนี้ โดยมีประธาน